มาแล้วครับขบวน 559 นะฮะ ก็ได้ CSR 5103 นะฮะ ก็ 559 กับ 531 นี่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะมาติดอยู่จัตุรัส ช่วงประมาณทุ่มครึ่งนี่แหละฮะ อยู่ยาวเลยนะฮะกว่าจะได้ออกมาก็ประมาณตี 2นะฮะ ตี 2ของวันนี้ ก็ตามหลัง 415 ไปนะฮะ559 นะ ก็มีตอง 5 ตามหลังมานะ น่าจะออกหนองบัวลายมาแล้วนะ ปขล559นะฮะเปิดบีดทักทายนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ตอง 5 อีกขบวนหนึ่งนะฮะแล้วก็ 573 นะฮะ573 นี่วันนี้ก็มากับเขานะแต่ก็ไม่ได้รอนานนะฮะ เพราะว่าไม่ได้มาช่วงเวลาที่เขาปิดเส้นทางนะ <laughs> มาถึงก็เขาก็เปิดเส้นทางพอดีนะฮะ573เต็มเลยไม่ต้องรอนะ <laughs> แต่ก็น่าจะไม่รู้จะมาก่อน 431 หรือว่าตามหลัง 431 นะ